ต่อไป คุณศาสตราศรีปาน
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพสมาชิกทุกท่านครับผมศาสตราศรีปานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองจังหวัดสงขลาพรรคพลังประชารัฐ วันนี้มีเรื่องมหารือกับท่านประธานสามเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่ง เป็นเรื่องของสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสงขลาที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะครับจากการย้ายสำนักนายทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวสาขาภาคใต้ซึ่งเดิมทีเนี่ยอยู่ที่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับภายหลังย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทำให้เดือดร้อนกันทั้งภาคใต้ตอนล่างนะครับโดยเฉพาะที่เบตงและโกลกผมได้ประชุมกับ มัคคุเทศก์จังหวัดสงขลาเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะต้อง ใช้เงิน สองพันห้าร้อย บาทนะครับเหมารถเพื่อไปทำเอกสารเสียตังค์ไม่พอนะฮะ ยังเสียเวลาเสียงานอีกก็อยากให้ท่านประธานเนี่ย ไป ยังรัฐมนตรีนะครับฝากไปยังรัฐมนตรีการท่องเที่ยวนะครับว่าให้ย้ายกลับมาที่เดิมหรือว่าเพิ่มสาขาก็ได้นะครับเพื่อความสะดวกครับเรื่องที่สองนะครับเดือนสิบเรามีประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบซึ่งเป็นวันสำคัญของเราชาวพุทธแต่เราต้องลางานเพื่อมาเจอพบปะครอบครัวนะครับโดยเฉพาะภาคใต้นะครับก็เสียงานอีกแล้วนะครับจึงอยากจะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้วันศาสตร์เดือนสิบเป็นวันหยุดของชาวพุทธเหมือนกับวันนาลีลายอและวันสำคัญอื่นๆครับ สองวันที่ผ่านมานะครับผมไปเดินตลาด นะครับที่ตลาดโก้งโค้งตลาดกิมหยงตลาดสันติสุขตลาดคลองเรียนนะครับชาวบ้านเขาฝากผมมาบอกนะครับว่าโครงการคนละครึ่งซึ่งลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ของรัฐบาลเนี่ยมีประโยชน์มากๆเยี่ยมนะฮะให้สิบเต็มสิบเลย แต่เสียดายครับ ว่าวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยก็จะหมดแล้วนะครับ เขาก็อยากจะต่อไปจนถึงช่วงวันตรุษจีนนะครับแล้วก็ฝากมายกสามนิ้วให้กับคนคิดโครงการนี้และนายกรัฐมนตรีว่า I love you ครับผมขอบคุณครับ